ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะมาดูคิ้วกับตา น่าจะ ร่วงสุดเท่านี้แล้วมั้ง นะคะ ก่อนหน้านี้เคยสังเกตว่า มะเร็งเต้านมเนี่ยจะร่วงจนหมด 100% ใช่ไหมคะ แล้วก็แอบหวังว่ามะเร็งรังไข่ก็จะร่วงไม่หมด เพราะว่า ผ่านไปเข็มที่ 4 คิ้วกับผมก็ยังมีอยู่ แต่ว่า อันนี้ เข็มที่ 6 ละ คิ้วร่วงไปเกือบ 90% เลย เล็บไม่ดำ เล็บไม่ดำค่ะ เพียงแต่คิ้วที่คิดว่าน่าจะร่วงไปประมาณ 80-90% นี่ก็ร่วงไป 90 กว่าเลยนะคะ ถ้าดูให้ดีนี่แทบมองไม่เห็นคิ้วละ ผมก็จะมีไรผมเล็กน้อย ก็ถือว่าร่วงพอๆกับมะเร็ง เต้านมเลยนะคะ แต่ว่าขนที่แขน ไม่ค่อยร่วงนะคะ ขนที่แขนจะไปร่วงที่ศีรษะ แล้วก็คิ้วซะเป็นส่วนใหญ่ ก็มีเรื่องตลกให้ฟัง ก็เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีขนคิ้วสำหรับให้ดินสอเขียนคิ้วก่อนนะคะ พอช่วงบ่าย <laughs> ก็มีคนทักนักเรียน ก็มองหน้าคุณครู คุณครูคะ คิ้วคุณครูหาย <laughs> ครูก็บอกว่า หนูผมคุณครูไม่มีคิ้วคุณครูก็ไม่มีหรอก มันก็หายไป เพราะว่าช่วงบ่ายหน้าเราก็จะมัน คุณครูก็เอามือปาดคิ้ว คิ้วก็แหว่งไปข้างเด็กก็ คุณครูคะคิ้วคุณครูหายอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องตลกไปนะคะ ก็เลยทำให้รู้ว่าการมีคิ้วนี่มันสำคัญจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนคิ้วดก คิ้วเข้มจะต้องกันคิ้วออก แต่วันหนึ่งพอไม่มีคิ้วแล้วรู้สึกเป็นเรื่องลำบากมาก เป็นเรื่อง <laughs> คนไม่มีคิ้วเขาเคยบ่นนะว่าพี่ทำไมพี่คิ้วดกจังอะไรงี้ดีจังเลย เรารู้สึกว่ามันน่ารำคาญอ่ะ คิ้วเราหนามากอะไรเงี้ย แต่วันนี้เห็นความสำคัญของคิ้วแล้วค่ะว่าถ้าช่วงบ่ายนี้ถ้าไม่เช็คกระจกนี่คือคิ้วอาจจะหายได้อะไรเงี้ย ก็อันนี้ ก็มาเช็คเรื่อง ผมที่ร่วงนะคะ ขนคิ้วที่ร่วงนะคะ รวมถึงขนส่วนต่างๆของร่างกายด้วย สรุปว่ามะเร็งเต้านมนี่ร่วงหมดเลย 100% ส่วนมะเร็งรังไข่นี่มีให้ เป็นที่ระลึกบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือ คลิปรวมสำหรับผมที่ร่วงแล้วก็คิ้วขนคิ้วนะคะ ของมะเร็งทั้งสองประเภทนะคะสำหรับคนที่กำลังจะให้คีโมทำใจไว้ก่อนเลยนะคะ ทำใจเตรียมใจไว้ก่อนเลย บางคนนี่แฟชั่นนะคะไม่กลัว กลับกลายเป็นมองโลกในแง่ดีนะคะก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็อาจจะใช้ตัวช่วย เขียนคิ้วใส่วิกใส่หมวกนะคะโพกผ้านะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดละกันนะคะสำหรับส่วนตัวแล้ว แรกๆก็ร้องไห้ ผมร่วงนะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่ผมร่วงไปแล้วสักพักหนึ่งเราก็ทำใจได้ว่าเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ มันก็เป็น ภายนอกเนาะ นะ สังขาร ร่างกายไม่เที่ยงแท้แน่นอน นะคะ ก็ทำให้ อย่าให้จิตตก นะคะอย่าให้จิตตกแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะคะ บางวันก็เปิดเหม่งเดินผ่านเดินหน้าบ้าน บางวันก็ไปเที่ยวไปทานอาหารก็เปิดเหม่งใส่แว่นตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็มองเนาะแต่เราก็รู้สึกให้มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะให้มันเป็นเรื่องธรรมดา เขามองเขาก็อาจจะสงสัยนะคะแต่ว่า เราไม่ได้จิตตกเราไม่ได้เครียดกับมันอยู่ที่จิตใจของเราเป็นสำคัญ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรื่องผมเรื่องคิ้ว เหม่งน้อยโอเคบ๊ายบายค่ะ